สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านไปทำธุระที่ จังหวัดอ่างทองครับท่านผู้ชม ไปกันครับ ครับ ตอนนี้กำลัง ออกจากหมู่บ้านครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เส้นทางที่ผมเดินทางไปทำงานครับ
ตอนนี้ผมเดินทางถึงจังหวัด อ่างทองแล้วครับ
ริมทางเนี่ย จะมีน้ำอยู่เลยครับท่านผู้ชม มีน้ำมีข้าวอยู่เลยครับท่านผู้ชม ปากครับ ครับนี่คือวิหารหลวงพ่อสดครับ จังหวัดอ่างทองครับ ตำนานเล่าว่า วิหารหลวงพ่อสดเนี่ยคือรุ่นลูกศิษย์ลูกหา เป็นคนสร้าง หลวงพ่อสดครับสร้างวิหารหลวงพ่อสดครับ ครับ โอเคนะครับ
ตอนนี้คือช่วงพักเที่ยงครับท่านผู้ชม ก็เลยไปทาน อาหารแล้วก็ไปสักการะหลวงพ่อสดครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ตอนนี้มาถึงวิหารหลวงพ่อสดครับท่านผู้ชม เข้าไปวัดกัน เที่ยงพักเที่ยง เวลา ไปแวะ หลวงพ่อสด ที่จังหวัดอ่างทองครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึง วิหารหลวงพ่อสดวัด ที่จังหวัดอ่างทองครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรา จะพาท่าน เดินชม รอบวิหารครับ มาก็ตื่นตาตื่นใจท่านผู้ชมดูมะม่วงสิครับท่านผู้ชม เขาจะอกล่องหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวใหญ่ใช่ไหม นี่ครับท่านผู้ชม ฮะ โอ้แก้วขมิ้นมาเปรี้ยวๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาถึง อ่างทอง พักเที่ยง จากการทำงานครับท่านตอนนี้ก็มา เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจครับท่านผู้ชม ครับมาทำบุญไหว้พระครับ อันนี้ดูวิหารก่อนครับไปดูตรงนี้ก่อนครับท่านผู้ชมดู ประวัติการสร้างช้างพลายมงคล อ๋อนี่ช้างพลายมงคลครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม หลากหลายครับท่านผู้ชม วิหาร อันนี้พลายมงคลครับท่านผู้ชม สร้างวันที่ 17 พฤศจิกายน 2495 โอ้โห ก่อนเราเกิดครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวเดินรอบ ชมรอบๆวัดก่อนครับท่านผู้ชม โอ้มะม่วงครับท่านผู้ชม มาเที่ยววัดมาเจอมะม่วง โอ้ เจอมะม่วงวัดครับท่านผู้ชม ดูครับ ม่วงพันธุ์อะไรเนี่ย
โอ้ ดู
โอ
ดูของเขาร่วง
้
โอ้ย
ลูกเบลอเบลาเลยครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยท่านผู้ชม ที่ ไม่สามารถ <laughs> ที่ไม่ทราบ มะม่วงพันธุ์อะไร
โอ้ลูกใหญ่มาก มันกำลังไม่เห็นไหม
โอ้นี่มะม่วงท่านผู้ชมครับ โอ้ ท่านผู้ชมทราบ ว่าพันธุ์อะไรบอกมาด้วยนะครับ ดกเต็มต้นเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมวิหาร เดี๋ยวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสักพักจะพาท่านเดินเข้าไปชมด้านในพระวิหารครับ เดินชมไม่ทั่วครับท่านผู้ชม จะไปดูมะม่วงอีกต้นหนึ่งครับท่านผู้ชม ทำไมขึ้น ดกขนาดนี้ โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมครับมะม่วง โอ้โห
ดูมือ ดูมือก่อน
โอ้ กินลูกเดียวกินไม่หมดท่านผู้ชมครับ
มือ มือกับมะม่วงเอากระเบื้องก็ได้
โอ้ เป็นเลอเวลาเลยครับท่านผู้ชม
ลูกละกิโล
โอเคครับ โอ้โห หนักลูกครับท่านผู้ชมมะม่วงมันหนัก เอ็นหมดครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราไป ทางวิหารกันก่อนครับท่านผู้ชม ครับผู้ชมตอนนี้กำลังเดิน เข้า เพื่อชมวิหารหลวงพ่อสดครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม แต่อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมอากาศร้อน ยังไงมาแล้วก็ต้องเข้าชมไม่ได้ครับท่านผู้ชมไปสักการะ ที่ด้านประตูครับท่านผู้ชม ด้านประตูด้านฝา ครับ อากาศวันนี้ร้อนครับท่านผู้ชม ในช่วงปลายเดือนเมษาครับ68 2568ครับท่านผู้ชม น่ารัก จริงวิหารหลวงพ่อสดเนี่ย เป็นวิหารที่ลูกศิษย์ของหลวงพ่อสด มาสร้างไว้ครับท่านผู้ชมครับ จริงๆหลวงพ่อสดเขาว่า เป็นคนจังหวัดสุพรรณครับแต่ที่นี่คืออยู่จังหวัดอ่างทองวิหารหลวงพ่อสด เขานำมาสร้างไว้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวร่วมทำบุญครับท่านผู้ชม สาธุครับ
เห็นแต่ในรูป
สาธุครับ
เห็นแต่ในรูป
ตั้งแต่ในรูปหลวงพ่อสด
ใช่เห็นแต่ในรูป
โอเคครับนมัสการเสร็จ ครับ
นมัสการลาเจ้าค่ะ จ้า
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็นมัสการหลวงพ่อสดเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมตามมาครับ อ๋อ รอบบทก่อนกันแล้วกันมา เป็นรอบบทครับท่านผู้ชม เอาสักหน่อย เมื่อกี้ร่วมทำบุญเรียบร้อย ครับ โอเคไป ไปกินข้าวแล้ว กับท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังกลับท่านผู้ชม ออกด้านนี้ได้เนี่ยท่านผู้ชม ครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับครับท่านผู้ชม ม่วงอะไร ม่วงพันธุ์อะไรครับ
เดี๋ยวก็เลยจ้ะ
โอ้เขียวเสวยเอาหน่อยเขียวเสวยโอ้ที่ท่านผู้ชมครับ ม่วงเขียวเสวยวัดขาย อะไรเรียกเอาเรียกเอาเรียกเอาเลย
เรียกเลยค่ะ ไปซื้อผัก
แล้ว2 โลอ่ะ
สุกก็มีนะน้ำดอกไม้ เอาหัวเหลืองให้หนูหน่อย
2 โล
อันนี้เหลือง น้ำดอกไม้สุกก็มีจ้ะ
ครับ
เอาม่วงเปรี้ยว เอานั่นเปรี้ยว
เวลา
อันนี้เอา2 โลไหมคะ
2 โลครับ2 โล
เอาสุกนั่นแหละเอาเหลือง
3 โล 50ไง
ได้ไหม3 โล 50
ลูกน้าเอาก็ให้
<laughs>
ให้ใช่ไหม
ได้ใช่ไหม
โยมก็ด้วยสิ
ก็ให้เหมือนกันแหละ
6 โล 100 6 โล
<laughs>
100ก็บอกกันไปดิ
กันเลย
เออเห็นไหม
ให้เขาก็เนี่ยได้
อันนี้มะม่วงวัดใช่ไหมท่านมะม่วงวัดหรือเปล่าครับท่าน
นี่เลยถามเจ้าของเขาก่อนหยิบถามเจ้าของเขาจะให้ไหม
เขาให้เขาให้ค่ะให้
ให้ค่ะ
นี่นะ3 โล
ค่ะ
6 โล 100 6 โล 100จะไปยากอะไรแล้วไปโตเอาเร็วเร็วเร็วก็ 6 โล
เอา6 โลป่ะคะ พอแล้ว ค่ะ
100ใช่ไหม
3 โล
เออ
เป็นลูกออสของ
เอาสุกที่ไปบ้างไหมคะน้ำดอกไม้
เอาไป เออ
ปลาช่อนอะไรนะ
ปลาช่อนนาจ้ะปลาช่อนนาปลานาเรา
อืม
ปลานา
โอ้ทำอะไรกิน
ย่างเองจ้ะ
ตั้งเอง
เอาเปรี้ยวหมอต้มยำจ้ะ
ต้มยำเหรอยำม่วง
เอาไหมเอาสักหน่อยนะ
ต้มยำต้มโค้งได้
เลือกเอาเลือกเอา
หนูสแกนได้ไหมหนูไม่มี
ไม่เป็นเลยลูก
สแกนไม่อ้วนอยู่สแกนผมไม่เอาตังจ่าย
ผมไม่อยู่ไปเอาจากไหน
ไอ้อ้วนน่ะมันแรกไอ้อ้วนน่ะ
เอาเสียตังค์
หนูไม่มี
อ้วน
หนูไม่มีหนูสแกนจ่ายแล้วกันสแกนคนโน้น
อะไรคะขายหวยแล้ว ให้สแกนแล้วอ้วนได้ไหมอ้วนอร่อยได้อ้วน
เอาตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ
เอาตัวนี้ไหม ได้ค่ะเฮียหนูสแกนจ่าย
อันนี้คืออะไรล่ะครับเนี่ย
ปลาป่นค่ะปลาเล็กๆป่น
ปลาป่นเหรอ ป่นใส่อะไรฮะใส่อะไร
แต่แล้วลูกๆ
ปลาเล็กๆปลาสร้อยปลาต้าพอรู้จักมั้ย
คนเกลือเหรอใส่เกลือเหรอคุณยาย
ไม่ป่นแห้งๆเนี้ยแล้วเวลาหนูจะกินจะทำน้ำปลาหวานได้แล้ว
กิน อ๋อ
อ๋อ
ทำน้ำพริกอะไรน้ำปลาก็ได้
พริกน้ำปลาก็ได้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่น้ำพริกน้ำปลาได้
เอานี่อันหนึ่ง
อันนี้อันหนึ่ง
จ้ะ
อันนี้อันหนึ่ง
แล้วมะม่วงเปรี้ยวเอาป่ะ
เออ
มะม่วงสุกหวาน
<laughs>
อันนี้อันนั้นหนูนี่เหมือนกันตัวนี้ตัวเสมอเนาะเอาตัวนั้นนะจ๊ะ
จ้ะ
ทั้งหมดเป็น 150นะ
นี่ 3 ถุง 50ก็ได้เนี่ย
ว่าเขาว่านะคะหมูที่บ้านหนูมีไงอยู่ที่น้ำก็มีลูก
ป้าก็อยากจะขายจะลดให้เลย
ซื้อ ซื้อกินที่บ้านกินไม่ไหว
เนี่ย
อืม
หวาน
อันนี้
อืม
150
150 บาทจ้ะ
เอาสแกนหน่อย
โอเค
ได้คนใจดีสแกนให้อีกเลย
พร้อมเลย <laughs>
เห็นไหมพร้อมเพย์กันนะ
วางเลยวางเลย
เหมือนกัน
จ้ะ
ปรากฏแก้ว
จ้ะต้มยำต้มโค้งได้เหมือนกันแต่ว่าชื่อปลาคนละอย่าง
อะไร อะไรอันนี้คือที่ผมซื้อไปคือปลาช่อนใช่ไหม
เอาไหมล่ะ ใช่นี่ปลาช่อน
อืม
ก็จะเอานี่ก็ถุง
กดแก้ว อืม
นี่ก็ต้มบ่อยป้าก็ต้มบ่อย
กดแก้วเป็นยังไง
ต้มเลี้ยงพระเรื่อย
ร้อนจับ
อืม
เอาไหมจะได้โอนรอบเดียว
เอาไหมคะเฮีย
ทำอะไรกินนะ
เอาไปถุงนึงนะต้มยำต้มโค้งเหมือนกันเนี่ย
ทำอะไรกิน อันนี้ก็แล้วกันอันนี้
ร้านปลาช่อนเอาไหมคะ
เอาด้วยกัน
เอาด้วยอ่ะ
เป็น
เหมาเลย
200
ไม่ถึง ไม่ถึงสิอันนี้150 150กับ80 230
นึกว่า200
230
<laughs> ไม่ตกเลขเลยแม่บ้านไอ้แม่ค้าเนี่ย เอาไปแกน พร้อมเพย์พร้อมเพย์ นี่ครับท่านผู้ชม มาอุดหนุนแม่ค้าที่วัดนี้ด้วยครับ อ่างทอง ท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ของนะคะ
ครับ แล้วคราวหน้าให้ทำสแกนไว้เนี่ยเวลาซื้อจะได้เนี่ยนะ
ไปสองใบด้วย
โอเคครับ
ไปเลยวะ
สองใบก็ยังดี
เท่าไหร่ใช่เฮีย เสียงชกซะหน่อย
เอาเหรอ ก็หน่อยละ
เอาสักสองใบอ่ะ200
นะ
เลือกเลย
ขายปลาได้ของตัวเองขายไม่ได้
ไม่อะไร
53 54
54ป่ะ54มีสองใบ
54หนูเอาใบเดียวได้ไหมล่ะ
เอาสองใบเลยมันเยอะ ก็ไปโยงไง
จะเอาใบเดียวนี่เอาอย่างอื่นด้วยมั้ยเอามาแล้วสองใบแล้วสองใบ
เอาไปเลย เยอะ
มาเอาไป
คือต้องมาทำบุญเยอะ
แต่55ไม่มี
ห้ามหมดเลย
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้เวลาทานข้าวครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ครับท่านผู้ชม
เตี๋ยวไก่ตุ๋น
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นใช่ไหม
ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
ทานข้างๆวัดนี่แหละ พักเที่ยงพอดี
วิหารหลวงพ่อสด
ข้างๆวิหารหลวงพ่อสดครับท่านผู้ชม ครับ โอเคกินกันต่อไปครับท่านผู้ชม
นี่ต้องไก่โต
อร่อยอร่อย ไหน โอ้ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้า ไปทางถนนเอเชียครับ ไปทำงานภาคบ่ายต่อนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ยังไม่จบงาน
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วก็สักการะหลวงพ่อสดเสร็จปั๊บก็
ขี่ไปเรื่อยๆครับ
เริ่มทำงานต่อในช่วงบ่ายครับท่านผู้ชมครับ และในช่วงบ่ายนี้เองผมทำงานเสร็จประมาณบ่าย 4 โมงครึ่งครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับท่านผู้ชม และสำหรับคลิปนี้หากท่านดูจบแล้วฝากท่านกดติดตามและกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ